สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนนะครับ แล้วก็รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด แปด ตัว แปด รหัสนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดแปด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สองจิก ใช้งานได้ เจ็ด วัน ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดแปด สี่เหลี่ยม ตัวที่สอง ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สองจิก ใช้งานได้ เจ็ด วัน ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยม ตัวที่สามนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยม ตัวที่สี่นะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าแปด สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สองจิก ใช้งานได้ เจ็ด วันนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าแปด สี่เหลี่ยม ตัวที่ห้านะครับ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สามสามเก้าแปด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน ห้าร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้ เจ็ด วันนะครับ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สามสามเก้าแปด สี่เหลี่ยม ถัดไปตัวที่หกนะครับ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน ห้าแปด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน อ่า สองจิกนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วัน ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน ห้าแปด สี่เหลี่ยม ถัดไปนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สามห้าแป ด ศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วัน ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สามห้า สี่เหลี่ยมนะครับ สามห้าแปดศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ แปด นะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้า สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้า สี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ อ่า โปรโมชั่นนะครับ เน็ตนะครับ ของเครือข่ายทรูมูฟทั้งหมด แปด ตัวนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกสมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เรา สามารถสมัครได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง อ่า ชัชวาสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ